จินตนาการว่าคุณกำลังดูภาพยนตร์สงครามและทหารคนหนึ่งเลือนหายไปกับต้นไม้อย่างแทบจะไม่สังเกตเห็นจนกระทั่งเขาขยับ นาทีนั้นไม่ใช่เวทมนต์มันคือผลจากหลายทศวรรษของการประดิษฐ์การทดลองผิดพลาดและการผสมผสานที่น่าประหลาดใจระหว่างศิลปะ วิทยาศาสตร์และจิตวิทยาอยู่กับผมสักครู่ในไม่กี่นาทีข้างหน้า พวกเราจะค่อยๆปอกเปลือกชั้นของประวัติศาสตร์และเปิดเผยว่ากองทัพเรียนรู้ที่จะหายตัวในที่แจ้งได้อย่างไร เมื่อจบคุณจะเห็นการพรางตัวไม่ใช่แค่สี แต่เป็นเรื่องราวของการปรับตัวการลวง และเทคโนโลยีการพรางตัวไม่ได้เริ่มจากลวดลายเรียบร้อยหรือผ้าสั่งพิมพ์จากโรงงาน มนุษย์ยุคแรกพึ่งพาการซ่อนตัวแบบงานเงยนักล่าสวมหนังสัตว์ทาทินโคลนและถ่านเพื่อกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม หลักการชัดเจนทำให้เส้นรอบรูปแตกสลายให้เข้ากับพื้นหลังและหลีกเลี่ยงการถูกตรวจพบพื้นถิ่นต่าง ต่อทั่วโลกได้ปรับปรุงเทคนิคเหล่านี้สำหรับการล่าเหยื่อหรือซ่อนจากศัตรูในหลายยทางธรรมชาติมอบบทเรียนแรกให้เรา สัตว์อย่างเสือดาว และนกฮูกวิวัฒนาการเป็นจุดและลายที่ช่วยพรางเส้นรอบรูป และทำให้ผู้ล่าหรือเหยื่อสับสนได้เช่นกันเมื่อสงครามเป็นระบบมากขึ้น การซ่อนตัวยังสำคัญ แต่วิธีการเปลี่ยนไปการปะทะในยุคกลาง และการต่อสู้แบบตั้งขบวนเน้นการระบุตัวตนสีสดธงและตราตระกูลช่วยให้ทหารแยกมิตรจากศัตรูได้ แต่ในการลอบโจมตีและการสู้แบบกระจายทหารยังคงพึ่งพาการพรางตัว ผู้ขุดคูป้องกันขุมตัวด้วยพืชเมื่อเข้าใกล้กำแพงคนสอดแนมใช้สภาพแวดล้อมเป็นข้อได้เปรียบ ความตึงระหว่างการระบุตัวตนและการซ่อนตัวดำรงอยู่กองทัพต้องการความสามัคคีและขวัญกำลังใจที่สื่อผ่านความเป็นเครื่องแบบ แต่การรอดชีวิตเป็นรายบุคคลมักต้องการการผสานเข้ากับภูมิประเทศจนกระทั่งยุคอุตสาหกรรม การพรางตัวจึงเริ่มถูกมองเป็นปัญหาที่ต้องแก้โดยการออกแบบและวิทยาศาสตร์การพัฒนาของปืนที่มีความแม่นยำและปืนครก รวมถึงการผลิตเครื่องแบบเป็นจำนวนมากบังคับให้นักคิดทางทหารพิจารณาปัญหาความมองเห็นใหม่ แต่ขัดแย้งที่น่าสนใจก็คือในศตวรรษที่ สิบแปด และต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เครื่องแบบกลับสดใสมากขึ้นกองทัพชุดแดงและหมวกชโกเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจและการข่มขู่เท่า ต่อกับการระบุตัวนักยุทธศาสตร์ต้องเปลี่ยนมุมมองเมื่อออปติคอลและการถ่ายภาพพัฒนาทำให้การตรวจพบจากระยะไกลน่าเชื่อถือและอันตรายยิ่งขึ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นจุดเปลี่ยน การรบในสนามเพราะการสังเกตจากอากาศและปืนกลทำให้การปรากฏตัวเป็นเรื่องอันตรายสนามรบเรียกร้องการพรางตัวในระดับใหญ่ ศิลปินและนักธรรมชาติวิทยาถูกเกณฑ์มาออกแบบลายและสีปกปิดชายท่อนปืนและยานพาหนะช่างภาพศิลป์ฝรั่งเศสที่เรียกว่าคามูเฮสออกแบบลายขัดจังหวะสำหรับปืนใหญ่และบอลลูนสังเกตการฝ่ายอังกฤษพัฒนาดาเซลคาเบอร์ฟลาร์สำหรับเรือแนวคิดที่สวนทางกับสัญชาตญาณนั่นคือพยายามไม่ทำให้เรือมองไม่เห็นแต่ใช้รูปทรงตัดกันจัดจ้านเพื่อทำให้เครื่องมือวัดระยะและการเล็งตอร์ปิโดสับสน ยุทธวิธีนี้ทำให้การประเมินระยะและทิศทางเป็นเรื่องยากบนบกเครื่องแบบเริ่มเปลี่ยนจากสีชาติที่สดไปสู่โทนหม่นหมวกคากีที่เดิมใช้ในอินเดียโดยกองทัพอังกฤษกลายเป็นมาตรฐานเพราะปกปิดฝุ่นได้ดีฝรั่งเศสทดลองลวดลายที่ทำลายเส้นขอบฟ้า และเยอรมันออกแบบเสื้อสนามกายหน่วย ซุ่มยิงและสอดแนมยกระดับการพรางตัวขึ้นอีกขั้น พวกเขาผสมพุ่มไม้เข้ากับเครื่องแบบทำสุทธิที่ทำจากวัสดุธรรมชาติและแต่งหน้าพร้อมพร้อมทาสีอาวุธเพื่อเบี่ยงเบนการสังเกตชุดกิลี วงเล็บเปิดกริสุวงเล็บปิดซึ่งเป็นแผงผ้าประติดกับพืชพันธุ์เริ่มปรากฏเป็นเครื่องมือสุดท้ายในการทำให้รูปทรงมนุษย์แตกสลายสงครามโลกครั้งที่สองผลักดันการพรางตัวไปสู่การผลิตจำนวนมากและศาสตร์ของลายพิมพ์แต่ละมหาอำนาจทดลองอย่างหนักเยอรมันพัฒนาลายหลากหลายจากการทดลองแบบกระจัดกระจายไปจนถึงการผลิตเสื้อสโมกที่มีรูปทรงเหมือนใบไม้สำหรับหน่วยชั้นยอดอังกฤษและอเมริกาผลิตการพรางสำหรับสนามรบเขตร้อนทะเลทรายและเขตอบอุ่นลายอุณหาและต่อมาลายวูดอนของสหรัฐอเมริกาก็วิวัฒนาการจากสายนี้การพรางไม่ได้จำกัดอยู่ที่เสื้อผ้าเท่านั้นรถถังปืนใหญ่และอากาศยานถูกทาสีลวดลายและการสร้างลวงตาเช่นฐานปลอมและสุทธิพรางถูกนำมาใช้เพื่อลวงการสังเกตทางอากาศยุคสงครามเย็นนำเครื่องมือใหม่เข้ามานักวิทยาศาสตร์เริ่มวัดการสะท้อนแสงศึกษาการมองเห็นของมนุษย์และพิจารณาการตรวจจับที่อยู่นอกสเปกตรัมที่มองเห็นได้การมองเห็นในเวลากลางคืนเปลี่ยนเกมภาพความร้อนทำให้การซ่อนรอยเท้าวงเล็บเปิดยิสิกหนึ่งวงเล็บปิดสำคัญไม่แพ้การซ่อนรูปร่างทหารเริ่มพิจารณาการพรางแบบหลายสเปกตรัมวัสดุที่ไม่เพียงแต่เข้ากับสีเท่านั้นแต่ยังลดร่องรอยอินฟราเรดในครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ การพัฒนาการถ่ายภาพและเซ็นเซอร์ดิจิทัลหมายความว่าการพรางต้องทำงานได้ข้ามอุปกรณ์ไม่ใช่แค่ต่อต้านสายตาของมนุษย์เท่านั้นการออกแบบลายเองก็วิวัฒนาการจากลักษณะเป็นจุดใหญ่เป็นลายพิกเซลขนาดเล็กการเปลี่ยนจากรอยด่างใหญ่ไปเป็นลายพิกเซลเกิดจากความเข้าใจเรื่องการรับรู้ทางสายตาและความเป็นจริงในการผลิตลายดิจิทัลเช่นคัดผัดและเมาเผิดใช้พิกเซลสี่เหลี่ยมเล็กๆเพื่อสร้างเอฟเฟกต์แบบแฟรคทันในหลายระยะใกล้ๆดูเหมือนความยุ่งเหยิงแต่ห่างออกไปลายจุลภาคเหล่านั้นรวมตัวกันเป็นรูปทรงขัดจังหวะทำให้เส้นรอบรูปสับสนและทำให้ผู้สังเกตประหลาดใจลายเหล่านี้ให้การพรางที่ดีกว่าในภูมิหลังที่หลากหลายและง่ายต่อการทำมาตรฐานสำหรับการผลิตจำนวนมากการรบในเมืองและความขัดแย้งแบบไม่สมมาตรก็ซับซ้อนขึ้นอีกเมืองมีพื้นหลังที่วุ่นวายคอนกรีตกระจกกราฟฟิตีและซากปรักหักพังการพรางต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นลายเมืองโทนสีเทาหม่นและผ้าผสมถูกทดลองใช้แนวคิดการพรางตามสถานการณ์การสลับชิ้นส่วนหรือใช้ส่วนประกอบเสริมอย่างแถบพุ่มไม้และสุทธิเมืองได้รับความนิยมหน่วยปฏิบัติการพิเศษมักพึ่งพาชุดพรางแบบโมดูลาสีทาหน้าผิวผ้าพันคอและชิ้นผ้าเล็กต่อที่สามารถเพิ่มหรือนำออกเพื่อปรับลายให้ตรงกับสภาพแวดล้อมท้องถิ่นการพรางไม่ได้เป็นเพียงเรื่องการใช้งานเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับจิตวิทยาลายรูปแบบส่งผลต่อขวัญกำลังใจอัตลักษณ์และการรับรู้ของศัตรู หน่วยพิเศษมักยอมรับลายพิเศษเป็นเครื่องหมายเกียรติยศขณะเดียวกันเครื่องแบบพิธีการสีสดก็ยังคงอยู่เพราะสื่อถึงประเพณีและอำนาจ การพรางยังแทรกตัวเข้าสู่แฟชั่นพลเมืองในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ลายทหารย้ายเข้าสู่วัฒนธรรมสาธารณะเตือนใจว่าขอบเขตระหว่างความจำเป็นในสนามรบและเอกลักษณ์พลเรือนนั้นบางเฉียบเทคโนโลยียังคงผลักดันขอบเขต นักวิจัยกำลังทำงานกับการพรางแบบ active และปรับตัววัสดุที่เปลี่ยนสีหรือรูปแบบตามคำสั่ง เสื้อผ้า electrochromic จะแสดงผลยืดหยุ่นและ metamaterial ที่ดัดแสงบ่งชี้อนาคตที่เครื่องแบบอาจเปลี่ยนได้ตามพื้นหลัง มีงานวิจัยด้านการโคลก optical วงเล็บเปิด optical cloaking วงเล็บปิดที่ออกแบบพื้นผิวให้แสงไหลรอบวัตถุแม้ว่าการมองไม่เห็นทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ยังคงเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ต้นแบบที่มีเอฟเฟกต์ปรับท้องที่ได้แสดงให้เห็นถึงประโยชน์สำหรับการใช้งานเฉพาะทางโดรนและการตรวจจับจากระยะไกลเพิ่มความซับซ้อนอีกชั้น หน้าจอขนาดเล็กและดาวเทียมความละเอียดสูงหมายความว่าการพรางต้องคำนึงถึงมุมมองหลายมุมและแบนด์สเปกตรัมที่หลากหลาย การพรางสำหรับเซ็นเซอร์ไม่ใช่แค่สายตามนุษย์กลายเป็นพื้นที่วิจัยสำคัญนี้สร้างคำถามเชิงยุทธศาสตร์ด้วย ถ้าคู่ต่อสู้สามารถสังเกตได้ผ่านหลายสเปกตรัมการพรางจะกลายเป็นความท้าทายแบบสหสาขาวิชา ต้องใช้วัสดุศาสตร์การประมวลผลสัญญาณ และมาตรการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์พอกับการออกแบบผ้าการพรางยังก่อให้เกิดการถกเถียงด้านจริยธรรมและกฎหมาย การใช้ลวดลายที่หลอกลวงเช่นการสวมเครื่องแบบที่ไม่ใช่นักรบอาจทำให้เส้นแบ่งของการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายในสงครามผ้าเรือนได้ กฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการสู้รบห้ามการหลอกลวงและการใช้สัญลักษณ์ที่ได้รับการคุ้มครอง การปลอมตัวเป็นพลเรือนหรือใช้สัญลักษณ์การแพทย์เพื่อบิดเบือนเป็นการละเมิดบรรทัดฐานเหล่านี้ เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าชุมชนระหว่างประเทศต้องหาวิธีควบคุมวัสดุที่อาจทำให้เกิดการไม่ถูกตรวจพบในรูปแบบที่คุกคามความปลอดภัยพลเรือนได้ย้อนกลับไปดูเรื่องนี้ การพรางเป็นบทเรียนของการปรับตัวของมนุษย์ตั้งแต่การทาโคลนของนักล่าไปจนถึงเครื่องแบบดิจิทัลแบบพิกเซล เส้นทางนี้แสดงให้เห็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจากธรรมชาติเทคโนโลยีและความต้องการของสงคราม นวัตกรรมแต่ละอย่างตอบโจทย์ยุทธวิธีเรื่องการมองเห็นในขณะนั้นซ่อนจากธนูปืนยิงไกลเครื่องบิน และเซ็นเซอร์ความร้อนไม่ใช่ทุกการทดลองจะสำเร็จโปรโตไทป์หลายชิ้นล้มเหลวอย่างน่าทึ่งแต่ทุกชิ้นทิ้งบทเรียนที่หล่อหลอมการออกแบบในภายหลังตัวอย่างชัดเจนคือและเสือข้าพวกล้อบนเรือการค้าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งศิลปินทาสีแถบและรูปทรงเรขาคณิตขัดแย้งไม่ใช่เพื่อทำให้เรือมองไม่เห็น แต่เพื่อทำให้การประมาณการของศัตรูเกี่ยวกับความเร็วและทิศทางยุ่งเหยิงงานศึกษาชี้ว่าแม้แดเซอร์จะไม่ทำให้เรือมองไม่เห็นแต่มันทำให้การเล็งเป้าทำได้ยากขึ้นและน่าจะลดการโจมตีที่ประสบความสำเร็จ ชุดกิลลีเป็นอีกเรื่องหนึ่งของการปรับตัวเกิดจากผู้ดูแลเกมชาวสกอตมันพัฒนาเป็นสัญลักษณ์ของพลซุ่มยิงแผงผ้าที่เคลื่อนไหวประกอบด้วยผ้าป่าและพืชพันธุ์ที่ทำให้เส้นรอบรูปมนุษย์แตกสลายพลซุ่มยิงห่อหุ้มตัวเองในก้อนไม่สม่ำเสมอเพื่อกลมกลืนกับหญ้าพุ่มไม้หรือหิมะได้เปรียบถึงตายผ่านการพรางตัวพรางมีอิทธิพลต่ออุปกรณ์และยุทธวิธีสุทธิการทาสีรูปร่างรถและฐานลวงตายืดการลวงตาจากเครื่องแบบไปสู่สนามรอบทั้งสนาม ในสันติภาพเทคนิคพรางตัวย้ายไปสู่การอนุรักษ์ทำให้นักถ่ายภาพสัตว์ป่าและนักวิจัยสามารถสังเกตโดยไม่รบกวนเหยื่อ แฟชั่นลับลายไปด้วยบ่อยครั้งแยกจากหน้าที่ดั้งเดิมแต่ยังคงสะท้อนการใช้งานพิพิธภัณฑ์จัดแสดงชุดต้นแบบและผ้าทดลองเตือนให้เรารู้ว่าแต่ละผืนผ้าซ่อนประวัติศาสตร์ของการทดลองนักสะสมศึกษาป้ายผู้ผลิตและกระบวนการย้อมสีมรดกของการพรางกระจายไปในเทคโนโลยีต่างๆสุดท้ายวิวัฒนาการของการพรางเป็นเรื่องไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นลำธารพัวพันของชีววิทยาศิลปะวิศวกรรมจริยธรรมและวัฒนธรรมที่มาบรรจบกันเพื่อจุดมุ่งหมายง่ายต่อคือการไม่ถูกพบเห็นในวันนี้ถ้าคุณรักประวัติศาสตร์เป็นนักเทคโนโลยีหรือนักสะสมที่หลงใหลในปฏิสัมพันธ์ของศิลปะและการเอาตัวรอดการวิวัฒนาการของการพรางทางทหารเสนอเลนที่น่าทึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเทคนิคสายตาเล็กก็สามารถมีผลมหาศาลต่อการรอดชีวิตในสนามรบและความคิดสร้างสรรค์อาจสำคัญพอกับกำลังยิงข่าวหน้าที่คุณเห็นลายบนเครื่องแบบลองคิดถึงศตวรรษของการทดลองและนักวิทยาศาสตร์ศิลปินและทหารที่หล่อหลอมมันขอบคุณที่รับชมถ้าคุณชอบการดำน้ำลึกนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการสำรวจเพิ่มเติมในประวัติศาสตร์ที่ซ่อนเร้นแชร์ความคิดของคุณด้านล่างนวัตกรรมการพรางตัวใดที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดและถ้าคุณต้องการการติดตามผลงานผมสามารถลงลึกเกี่ยวกับลายเฉพาะอย่างแน่เซลทีวีหรือข้อมูลดิจิทัลได้จนกว่าจะถึงตอนนั้นจงจำประวัตินี้ไว้เมื่อคุณเห็นใครบางคนกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมและถามตัวเองว่าพวกเขาหายไปได้อย่างไรและทำไมวิวัฒนาการของการพรางตัวทางทหาร